สวัสดีตอนบ่ายครับผมบ่ายนี้ผมจะแนะนำวิธีการทำน้ำหมักชีวภาพนะ <laughs> ตามแบบฉบับของผมนะ ผมใช้เศษปลาที่เหลือจากกินเนี่ยนะครับผม ปลาตัวเล็กหรือว่าปลาตัวที่มันพองหรือว่าหัวปลาขี้ปลาเนี่ย นะมันอยู่ใกล้เคียงนอกบ้านของผมเนี่ยผมก็จะโยนลงถังนะครับผมถังขนาดสองร้อยลิตร แล้วก็เติมกากน้ำตาลลงไปนะ อัตราส่วนของผมไม่ชัดเจนนะจริงๆมันมีอัตราส่วนเนี่ยของผมเนี่ยผมเติมไปเรื่อยๆนะฮะที่เขาทำเนี่ยคือเขาทำทีเดียวเต็มถังเลยของผมเนี่ยได้ปลาก็โยนลงไปโยนลงไปโยนลงไปแล้วก็เอากากน้ำตาลใส่ลงไปนะฮะ กากน้ำตาล เป็นอาหารของจุลินทรีย์จุลินทรีย์ทำหน้าที่ย่อยย่อยปลาต่างๆเนี่ยนะครับผมจุลินทรีย์ที่ผมเติมลงไปก็คือสารพอดสองนะฮะของกรมพัฒนาที่ดินนะฮะ อันนี้คือถังใหม่ล่าสุดนะที่ผมมาเมื่อสองเดือนนี้นะย่อยทำได้ไปครึ่งถังแล้ว นะฮะ ถังนี้มาของปีที่แล้วนะฮะเห็นว่าเต็มถังแล้วนะฮะแต่ผมยังไม่ได้ใช้ ถังนี้นะฮะทำได้สองปีละ ถังนี้คือถังที่หนึ่งที่ผมทำมันก็สองปีละนะครับผม นะทุกครั้งที่ผมมาผมก็จะเติมกากน้ำตาลลงไปเพื่อให้จุลินเป็นอาหารจุลินทรีย์ให้จุลินทรีย์มีชีวิต สารพอดสองเนี่ยที่ทำน้ำหมักชีวภาพเนี่ยเป็นเชื้อจุลินทรีย์นะมีคุณสมบัติย่อยสลายประกอบด้วยสารอินทรีย์ ห้าตัวหนึ่งยีสต์นะผลิตแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นกลิ่นพอใส่กากน้ำตาลเข้าไปเนี่ย <laughs> ในถังหมักเนี่ยไม่มีกลิ่นเหม็นนะ นะมีกลิ่นแอลกอฮอล์ <laughs> นะครับผมจากยีสต์ผลิตแอลกอฮอล์จากพอดสองมีแบคทีเรียที่ผลิตกรดแลคติก นะครับผม แล้วก็แบคทีเรียที่สลายโปรตีนนะฮะ ที่อยู่ใน ในปลาเนี่ยนะครับผมแล้วก็มีแบคทีเรียที่ขยายไขมันย่อยสลายไขมันนะ แล้วก็ย่อยสลายอนินทรีย์ก็คือสารที่ไม่เป็นอินทรีย์ทั้งหลายนะฮะ ใช้ในการเร่งรากเร่งใบเร่ง การงอกเร่งดอกนะอัตราส่วนการใช้ตั้งแต่หนึ่ง อัตราส่วนก็คือน้ำ สาร น้ำหมักชีวภาพหนึ่งลิตรเนี่ยต่อ ผสมน้ำห้าสิบลิตรจนถึงห้าร้อยลิตรแล้วแต่ว่านำไปใช้กับอะไรนะ นำไปใช้กับผักที่อ่อนไหวก็หนึ่งต่อห้าร้อย หนึ่งต่อสี่ร้อย สามร้อย สองร้อยนะฮะ ผมจะเอาไปฉีดมังคุดนะฉีดใบมังคุดนะผมจะใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อห้าสิบก็คือใช้เข้มข้นสุดนะครับผม นะ ในการหมักตามสูตรของกรมพัฒนาที่ดินนะเขาใส่น้ำด้วยผมไม่ใส่น้ำของผมเนี่ยปลาล้วนๆนะ กับกากน้ำตาลแค่นั้นเองอย่างอื่นไม่มีแล้วก็พอดอสองก็ใส่ก็ไปสองซองตั้งแต่ถังแรก จากถังแรกก็ขยายมาถังสองหัวเชื้อขยายมาถังสามขยายมาถังสี่ พรุ่งนี้จะฉีดนะผมไปเดินไปติดตั้งปั๊มติดตั้ง สายไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ นะฉีดตอนเช้า นะครับผม ว่าจะฉีดตอนเย็นเนี้ยนะฝนตกปล่อยๆก็เลยไม่ฉีดครับผมเพราะว่าเป็นการให้อาหารทางใบจริงๆถ้าลงไปที่ดินก็ก็เกิดประโยชน์นะครับผมนะ ของใครมีเศษปลาเยอะชอบกินปลาเนี่ยก็หาถังเล็กๆนะฮะมาหมักไว้นะเอาแค่ สารพอดสองเนี่ยก็คือแจกฟรีของกรมวิชาการการเกษตรนะครับผมแล้วก็ ซื้อกากน้ำตาลมานะโลละสิบบาทถึงสิบสองบาทแล้วแต่ที่นะฮะ ทางบ้านผมเนี่ยซื้อโลละสิบสองบาทกับน้ำตาลค่อนข้างจะแพงอยู่นะ นะครับผมเนี่ยผมจะเอาไปใช้เดี๋ยวผมจะตัก แล้วแล้วผ่านการกรองใส่ถังไว้นะฮะพรุ่งนี้ผมจะฉีดนะครับผมนะฮะ ช่วงนี้ปุ๋ยเคมีแพงมากก็ฝึกทำปุ๋ยใช้เองนะตามธรรมชาติตามวัตถุดิบที่เรามีนะประเทศไทยอุดมสมบูรณ์มากพอที่จะทำปุ๋ยใช้เองได้นะฮะ ขอย้ำว่าปุ๋ยนี่กลิ่นไม่เหม็นนะ <laughs> เพราะว่ามีกลิ่นแอลกอฮอล์ <laughs> นะครับผมสวัสดีครับผม